นายชนะชัยประทุมพวงหรือผู้ใหญ่เบิร์ตนะคะไปคุมตัวในแบงค์อายุประมาณ30ปีหลังพกมีดเข้าไปที่วัดรังสิตพื้นที่หมู่5ตำบลหลัก6อำเภอเมืองปทุมธานีนะคะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจริงๆเป็นไวยาวัจกรวัดด้วยบอกว่ามีพระลูกวัดแจ้งว่าในแบงค์ที่มีฉายาแบงค์ผีหลัก6เดินถือมีดเข้ามาป่วนในวัดผู้ใหญ่บ้านก็เลยรีบเข้ามาควบคุมปรากฏว่าอีกฝ่ายเนี่ยพยายามจะเอามีดเข้าต่อสู้ทำร้ายเนื่องจากไม่พอใจที่เคยตักเตือนเกี่ยวกับพฤติกรรมเสพยานะคะผู้ใหญ่เลยเข้าไปแย่งอาวุธเพราะเป็นกังวลในเรื่องความปลอดภัยเนื่องจากที่วัดเนี่ยมีพระแล้วก็มีคนที่มาทำบุญด้วยค่ะ
จริงๆผมไม่มีเจตนาจะทำร้ายน้องหวังดีด้วยซ้ำเจตนาก็คือว่าอยากจะแค่ ยึดอาวุธนะครับเพื่อที่ผมก็กลัวว่าคือหลวงพ่อเจ้าวาดที่วัดผมนะครับ ท่านชราด้วยนะครับผมแล้วก็ผมก็เป็นห่วงความปลอดภัยของคนญาติโยมที่มาทำบุญด้วยนะครับ
ครับ
ก็มีความจำเป็นนะครับตอนนั้นมันเหตุซึ่งหน้านะน้องก็เดินทั่วนะครับเดินไปทั่วนะครับชาวบ้านก็บอกครับมันก็เป็น คือชาวบ้านก็กลัวนะครับชาวบ้านเราก็กลัวไม่มีใครเขากล้าที่จะยุ่งครับก็กลัวอันตรายเหมือนกันนะครับ
หลังจากที่ยึดมีดได้นะคะในแบงค์เนี่ยก็เริ่มมีสติแล้วก็มีการปล่อยตัวออกไปนะคะเบื้องต้นก็ประสานให้ญาตินำตัวไปรักษาแล้วในขณะที่พระลูกวัดที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังบอกในแบงค์เนี่ยมีพฤติกรรมติดยามักจะเดินถือมีดไปทั่วเลยบางวันสติดีก็พูดรู้เรื่องนะ
ครับ
แต่วันไหนสติหลุดก็ก้าวร้าวค่ะแล้วก็ชอบมาหาเรื่องผู้ใหญ่บ้านเพราะเข้าใจผิดคิดว่าผู้ใหญ่บ้านส่งคนไปทำร้ายค่ะ
เท้ามันหาย ช่วยผู้ใหญ่
อืม
พอช่วยผู้ใหญ่ล็อกแล้วก็จังหวะจับเอว
ครับ
โดนมีดมันก็เลยดึงมีดออกมา
อ๋อหมายว่าคนนั้นเขาพกมีดมาด้วย
พกมีดมาด้วยครับ
สาเหตุที่เขาพกมีดแล้วมัน พกมาทำไมอะครับ
ด้วยสาเหตุ ด้วยความจิตเขาอาจจะตกที่ว่าเคยได้ยินข่าวว่าเขาบอกว่าผู้ใหญ่เบิร์ดไปกระทืบเขา
อ๋อ
แต่ผู้ใหญ่ไม่เคยไป
ไม่เคยไปไม่เคยมีเรื่องกับ
ไม่เคยมีเรื่องมีอะไรประวัติเราก็อยู่เด็กที่นี่แหละเด็กเราเขาก็ดีนะเมื่อก่อนเขามาเขาก็ดีนะแต่พักหลังนี่เขาเป็นยังไงไม่รู้
อืม
พระเขาก็ให้กับข้าวนะโยมแต่ถามว่าพกมีดมาเราไม่รู้หรอกอันตรายอันตรายแต่เราก็ต้องปกป้องไว้ก่อน
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมหลักฐานแล้วก็ส่งตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีแล้วค่ะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News